ก็หวังว่าตลอดเวลาที่อยู่ตรงนี้นะครับผู้ปกครองก็จะดีใจ
ล็อกเท่เลยนะ เก้า สิบ เอ้ ปักแก้มนิดนึง โล่งไหม ทางนิ้วนางนิ้วก้อยแล้วควงหน่อยที่ควงหน่อยโล่งไหม โล่งเนาะเออจับลูกดอกผ้า งาเอ้ยเอาดึงดึงให้ดี
น้ำขิงนี่สุดยอดมากเลยกินแล้วนี่ตดไวมาก
สองย่อด้วย สาม สี่
ไม่จริงค่ะผอเด็กของดิฉันไม่ ไม่ทำสิ่งที่ผิดอย่างนั้นหรอกค่ะ
สีไหนสวยสุดสีเดียว
สีเขียว
เดี๋ยวสี
สีเขียวงามที่สุด สีดำงามสุด
เก่งเก่งเก่ง ไม่เป็นไรเอาได้
ให้อภัยกันนะครับอดทนอดกลั้นสำหรับคนในครอบครัว เหมือนกับเราโดนด่าโดนว่าแต่ว่า เราก็ต้องมีความอดทน เพื่อจะ ผ่านจุดนั้นไปให้ได้
ความสุขของครอบครัว คือการได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน ได้เข้าใจกัน
ครอบครัวอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาคือครอบครัวที่มีสมาชิกในบ้านที่ครบทุกคนจะเป็นครอบครัวที่อบอุ่นซึ่งอาจประกอบไปด้วยพ่อแม่และลูก
ความยากจนไม่ใช่อุปสรรคที่แท้จริงของชีวิตค่ะ
หากจะมีฐานะใด ถ้ามีความ มีน้ำใจให้กันและกันก็ จะมีความสามัคคี แล้วก็ผ่านอุปสรรคทั้งหลายไปด้วย
ครับข้อคิดนะครับผมอยากจะฝากว่าชีวิตจริงยิ่งไหนยิ่งกว่าในละครนี้ครับขอบคุณครับ
มันอาจจะดูเล็กน้อย อย่างน้อยก็ดีที่ได้ทำไม่สนว่าใครจะจำในสิ่งที่ได้ทำไป ขอแค่เราเป็นคนดี คิดและทำสิ่งดีเรื่อยไปศรัทธาในสิ่งเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ ยังคงหวังว่าสักวัน สักวัน สักวัน พรุ่งนี้ต้องเป็นวันที่ดีกว่า จากหนึ่งเป็นสิบเป็นร้อยเป็นพัน หากเราพร้อมใจกัน พลังที่เล็กน้อยจะมีความหมายยิ่งใหญ่ อาจมีเพียงคนละสองมือ แต่ถ้าหากว่าเราร่วมมือ พลังแห่งความดีจะเปลี่ยนแปลงโลกนี้ได้ Life has no limit.
อันนั้นส้วมเหรอว่าไง
ใช่ครับ
ของนี่แล้วเป็นตะนอนสุด
เขาแบ่งเป็นส้วมสองอาบน้ำหนึ่ง
มักนี่
ได้ได้ได้
บาง
อย่างเราเข้าใกล้จริงๆของเขา
อัด
คั่ว
นี่คือเฉียง โอ้โหใส่จานหัว ทำครัวจัดครัวแบบเศรษฐกิจพอเพียง นี่ไก่ครับไก่ นี่เขาเรียกว่าไก่นะครับ นะครับ มีมีรูให้อากาศถ่ายเทครับ นี่คือหลังบ้านครับสามารถปลูกพืชผักสวนครัวได้เยอะครับ
เรารู้สึกยังไงกับครัวครับ
รู้สึกดีครับลมเย็นครับ ครับ แล้วก็มีความสุขกับไก่ครับมันร้องกุ๊กกุ๊กครับ
ทำไมถึงถ่ายไก่มาให้เพื่อนดู
อยากให้เพื่อนดูครับ ไก่มันมีลูกครับมันมีความสุขเหมือนกันครับ มันพาลูกมันหากินครับ
อืม
พรุ่งนี้วันหยุดพ่อนี่ จะไปไหนกันลูก
ไปทำบุญที่วัดป่าธรรมอุทยานครับ
ใช่ค่ะ ไปทำบุญกันค่ะ
ดีไปเลย ไปกันเลยดีกว่าถ้างั้นอ่ะ
ไปแม่ไป
อ้าวครอบครัวนี้วันนี้พากันมาทำบุญทุกวันเลยนะคะ
แม่ก็รักลูกนะ
ผมก็รักคุณพ่อคุณแม่ครับ ความสุขของผม ไม่ขออะไรมาก ขอแค่ครอบครัวเราอยู่พร้อมหน้าพร้อมตา แค่นี้ผมก็พอใจแล้วครับ
อันนี้คือผู้ใดเนี่ย
พ่อ
ครับ
มัวแต่ทำงานจังเลยพาหนูไปเตะฟุตบอลหน่อยสิ
โอ้ยพ่อไม่ว่างไปชวนแม่หนูนะ
แม่ถอยแม่โอ๊ย แม่ก็บอกแล้วไงว่าแม่ไม่ว่างออกไปหาเล่นกับเพื่อนหนูไป
อ่าใครจะแนะนำแนะนำ พัทยาค่ะพัทยาค่ะ
ไปเกาะสมุยค่ะ
พัทยา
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 เกาะสมุยเซทุกลาย
พระอาทิตย์ ไปแล้วตรงมะพร้าวไปแล้ว แล้วดูแล้ว
ตอนนี้นะคะเรากำลังคิดหาวิธีคือมีคนในกลุ่มนะคะยอมตายด้วยค่ะ
เก็บมาตากเรา เก็บจากแถวนั้นแหละมาตาก
ตรงนี้ว่าง
<laughs>
กำลังปรึกษากันอยู่ครับ
ชักชวนเพื่อนมาเข้าร่วมโครงการค่ะ ขอบเขตเยอะ
ขยายขอบเขตครับขยายเยอะๆครับ
ว่าจะทำยังไงเพื่อนเขาถึงจะเข้าร่วมโครงการด้วยค่ะ